และในลำดับต่อไปขอเชิญพบกับปฏิบัติการลูกผู้ชาย ทูตนรก บทประพันธ์ของพนมเทียน ตอน เลือดสลัดจ้าวทะเล บทที่หนึ่งร้อยแปดสิบหก ปฏิบัติการของหน่วยผี เวลาผ่านไปเป็นลำดับด้วยการรอคอยอย่างใจเย็นของทุกคนอากาศภายในหุบเขาที่ซ่อนตัวเริ่มเย็นเยือกนานๆจะแว่วเสียงหมาป่าหอนวงเวงมาแต่ไกลเวลาว่างระหว่างนี้ใช้ให้ผ่านไปโดยการนอนพักของลูกหมู่และคลี่คลายปัญหาข้องใจของบรรดาหัวหน้าหมู่เท่าที่ยังหลงเหลืออยู่การติดต่อโดยวิทยุกับกองทัพผสมยังคงดำเนินสม่ำเสมอทุกๆระยะสิบห้านาที สี่ทุ่มครึ่งฤทธีสั่งเตรียมตัว ทั้งหมดผลัดเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเดิมออกหมดเริ่มแรกโดยการชโลมน้ำมันกันยุงและแมลงชนิดแรงจนทั่วตัวแล้วเปลี่ยนเป็นชุดดำสนิทกลืนความมืดอันเป็นเครื่องแบบตามที่ได้นัดหมายไว้กับกำลังปราบปรามทุกหน่วยล่วงหน้าแล้วสิ่งที่เหลืออยู่ชุดเดิมคือหมวกเหล็กและรองเท้าคอมแบทเครื่องหมายพรรคนาวิกโยธินหน่วยอิสระย้ายจากคอเสื้อชุดเดิมมาติดกับชุดดำแพรขาวผูกเป็นหางแสงแซวติดอยู่กับคอเสร็จสรรพเรียบร้อยภายในเวลาไม่กี่นาที สำหรับในจันทร์ขบวนจู่โจมไม่มีเครื่องแต่งกายชุดดำสำรองมาให้ผลัดเปลี่ยนได้ฤทธีอนุโลมให้ใช้เครื่องแต่งกายชุดเดิมดงตามเดิมของเขาแต่ส่งแพรขาวให้ผืนหนึ่งสั่งให้ผูกติดคอไว้เพื่อการสังเกตเห็นได้ง่ายว่าเป็นฝ่ายเดียวกันโดยไม่หลงผิดในขณะเกิดการต่อสู้สับสน ให้ทวนส่งวิทยุแจ้งกองพันผสมเพื่อทราบว่าจะเข้าปฏิบัติการยึดกองรักษาการด้านหลังภูเขาเป็นอันดับแรกแล้วฤทธีก็สั่งเคลื่อนขบวน หน่วยผีซึ่งแต่เดิมก็คือกำลังรบของเหล่าจงอางสมุทรทั้งหมดเคลื่อนออกจากหุบที่ซ่อนบ่ายหน้าตายที่ราบสูงคืบใกล้ที่หมายอันมีระยะห่างประมาณแปดร้อยหลาเข้าไปอย่างเงียบกริบสายตาของทุกคนชินกับความมืด ผู้นำทางชำนาญภูมิประเทศเป็นอันดีแล้วและหนทางระหว่างนี้เป็นเพียงป่าโปร่งสลับไปกับทุ่งหญ้าคาการเดินจึงไม่มีอุปสรรคอะไรนักและไม่จำเป็นจะต้องใช้แสงไฟเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามสังเกตเห็นได้เลย พอพ้นจากบริเวณป่าโปร่งและขึ้นสู่เนินราบสูงอันปกคลุมไปด้วยหญ้า ทั้งสามสิบหกคนก็เปลี่ยนการเดินมาเป็นคลานสายตาเพ่งจับอยู่ที่ก้อนหินใหญ่อันเป็นที่หมายบอกให้ทราบถึงปากถ้ำตำแหน่งบี ระยะนั้นห่างเพียงร้อยหลาท่ามกลางความมืดรอบด้าน ทำให้สามารถสังเกตเห็นแสงไฟรางๆแพลมรอดออกมาจากซอกหินอันเป็นทางเข้าทั้งสองด้าน ยี่สิบหกคนถูกสั่งให้หยุดรออยู่ที่แอ่งราบลักษณะเหมือนก้นกระทงตอนหนึ่ง ปลอดจากระดับสายตาโดยปกติที่จะมองลงมาส่วนสิบคนที่คัดไว้แล้วคืบหน้าต่อไป เครื่องหลังและปืนกลมือปลดฝากไว้กับพวกที่รอคอยคงมีแต่มีดสั้นและปืนพกติดตัวอยู่เท่านั้น จำไว้อย่าให้เสียงปืนระเบิดขึ้นได้แม้แต่นัดเดียวไม่ว่าจากมันหรือจากเรา เขาย้ำจุดมุ่งหมายเป็นครั้งสุดท้าย ใกล้เข้าไปเป็นลำดับกระทั่งในที่สุดทั้งสิบคนหมอบคลานอยู่ยังบริเวณหินใหญ่ปากทางเข้าเรียงรายเป็นจุดล้อมเงียบไว้ในรัศมีครึ่งวงกลมแยกออกเป็นสามหมู่หมู่หนึ่งเคลื่อนเข้าไปทางซอกหินด้านซ้าย อีกฝ่ายหนึ่งคลานกระดิบเข้าไปทางขวาและหมู่ที่สามมีเพียงสองคน คือบุญกับเหลงไต่ขึ้นไปบนก้อนหินทันใดนั้นมีแสงไฟส่องสัตว์พุ่งเป็นลำออกมาจากทางซ้ายมือฤทธีและหมู่ของเขาอีกสามคนที่คืบชิดปากทางทางด้านนี้ทิ้งกายราบลงกับพงหญ้าและพุ่มไม้เล็กๆสะกดกลั้นลมหายใจ ยามคนหนึ่งโผล่ออกมาจากปากทางมือขวาถือไฟฉายขนาดแปดท่อนมือซ้ายหนีบลูกซองยาวแบบกึ่งอัตโนมัติอันใช้ได้ดีทั้งการลาดตระเวนเฝ้ายามและล่าสัตว์ลักษณะของมันไม่ได้มีอาการใดที่แสดงว่ารู้สึกไหวระแวงถึงการมาของหน่วยผีซึ่งหมอบหลบอยู่ห่างจากมันไม่เกินห้าหกวาในขณะนี้เลยเว้นแต่จะออกตรวจตราธรรมดามันวางไฟที่เปิดจ้าอยู่กับโขดหินควักบุหรี่ออกมาป้องจุดสูบ ฤทธีนฤบาลนอนซุกอยู่ในพงหญ้าเบื้องหน้าของมันห่างไม่กี่ก้าวนั่นเองถ้าไม่ใช่เพราะการหยุดสูบบุหรี่มันจะต้องมองเห็นเขาเป็นคนแรกเนื่องมาจากสิ่งกำบังอันไม่มิดชิดเพราะเป็นเวลากระทันหันที่สุด ก่อนที่มันจะจุดบุหรี่เสร็จเรียบร้อยภายในชั่วกลั้นหายใจนั่นเองผู้บังคับหมวดนาวิกโยธินอิสระหรือที่กำลังปราบปรามทุกเหล่าเรียกโดยรหัสว่าหน่วยผีก็พุ่งตัวขนานกับระดับพื้นราบรวบปะทะขาท่อนล่างของมันเต็มแรง ร่างของยามล้มตะแคงลงกับพื้นปืนที่หนีบอยู่ในซอกรักแร้หลุดกระเด็นและเกือบจะเป็นเวลาเดียวกันนั้นอีกหลายเงาในหมู่ของเขามองไม่ทันว่าเป็นใครต่อใครบ้างก็ตะครุบซ้ำลงมามีเสียงดิ้นอึกอักอยู่เพียงครู่เดียวแล้วก็เงียบเชียบเหมือนไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ศพถูกทิ้งให้นอนเหยียดยาวอยู่ที่เดิมไฟฉายดับเสียส่วนปืนหมกซุกลงกับพงหญ้า ฤทธีทำสัญญาณให้ทองชิดนำหมู่คืบใกล้เข้ามาอีกตัวเขาเองไต่ก้อนหินตามหลังบุญกับเหลงขึ้นไป ครั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างภายในเวิ้งปากถ้ำอันเปรียบเสมือนแคมป์กองรักษาการก็มองเห็นได้อย่างถนัด สิ่งที่ยวนรายงานไว้ตรงกับเหตุการณ์จริงทุกประการปากถ้ำตำแหน่ง บี นี้มีระบบไฟฟ้าใช้หลอดไฟฟ้าขนาดหกสิบแรงเทียนภายในลวดตาข่ายหุ้มแบบหลอดไฟที่ใช้ในสนามเพลาะหรือกองบัญชาการใต้ดินแขวนอยู่ที่มุมหินย้อยเหนือเพดานเตี้ยตามพื้นเบื้องต่ำริมผนังหินทั้งสองด้านฝังไว้ด้วยไฟดวงเล็กๆเป็นระยะเป็นหลอดไฟแบบส่องนำทางให้เห็นพื้น ไฟที่ยังใช้ปากถ้ำด้านนี้ทั้งหมด จะต้องเดินสายมาจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าซึ่งตั้งอยู่ยังกองบัญชาการด้านตะวันออกเฉียงเหนืออย่างแน่นอน จากแสงไฟทำให้เห็นชายฉกรรจ์ในเครื่องแบบโจรจีนอีกสี่คนนั่งรวมกลุ่มดื่มและเล่นไพ่กันอยู่กับพื้นบนโต๊ะใกล้ๆสร้างด้วยไม้หยาบๆมีเครื่องโทรศัพท์สนามตั้งอยู่อาวุธอันเป็นปืนยิงเร็วทันสมัยกองรวมกันอยู่ข้างผนังหินเพิงผาปากถ้ำด้านนี้มีส่วนกว้างทั้งหมดประมาณสิบเมตร ตรงกลางราบเรียบส่วนข้างๆผุดตะปุ่มตะป่ำไปด้วยโขดหินงอกเป็นซอกมุม หมู่ของทองชิดกับลิ้มที่แยกกันเข้าทั้งซ้ายและขวาล่วงเข้าไปภายในบริเวณแล้วและใช้โขดหินงอกเหล่านั้นเป็นเครื่องกำบังพักแฝงตัววิธีเข้าใช้หลักทยอยเข้าทีละคนอ้อมเข้าสู่ด้านหลังของกองรักษาการทั้งสี่ที่สุมหัวกันอยู่อย่างใจเย็น ทางด้านขวาอันเป็นหมู่ของลิ้ม เกรียงดูมันจะเป็นคนสุดท้ายที่อาศัยความเร็วและเงียบเหมือนคนก่อนๆเปลี่ยนที่กำบังจากขอบปากทางเข้ายึดโขดหินก้อนหนึ่งแต่ประจวบเหมาะเป็นเวลาเดียวกับที่เจ้ายามรักษาการนั่งหันหน้าออกเงยขึ้นเห็นเงาผ่านแวบพอดีมันหยุดชะงักร้องถามออกมาเป็นรหัสคำหนึ่งพร้อมกับเอื้อมมือไปปลดฝาซองปืนสั้นข้างเอวอีกสามคนก็พลอยขยับตัวจะลุกขึ้น ลิทธีบุญเหลงก็พลันกระโจนลิ้วลงมาจากก้อนหินใหญ่พร้อมๆกับทุกคนเบื้องล่างที่คอยจังหวะอยู่ก่อนแล้วฮือพรึบออกจากที่ซ่อนเหมือนฝูงสิงกระโจนเข้าตะครุบหมู่กวางความชุลมุนสับสนอุบัติขึ้นภายในไม่กี่พริบตาและเสียงที่เกิดขึ้นอย่างดังที่สุดก็เป็นเสียงร้องอุทานอย่างเจ็บปวดไม่มีกระสุนระเบิดแม้แต่นัดเดียวนาทีเดียว หลังจากนั้นกองรักษาการของพวกขบฏทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ก็ตกอยู่ในความยึดครองของหน่วยผีอย่างง่ายดาย ยวนกระโดดกลับขึ้นไปบนยอดก้อนหินส่งสัญญาณไฟให้พวกยี่สิบคนเคลื่อนเข้ามาสมทบเลิศจัดการตัดสายโทรศัพท์สนามเหลงกับบุญขนสี่ศพไปแอบไว้ในมุมลับตาตอนหนึ่งลิ้มตรวจค้นรอบสถานที่ส่วนฤทธีกับเกรียงและทองชิดมุ่งอยู่ที่หม้อสวิตระเบิดลูกหนึ่งวางซ่อนอยู่ในระหว่างซอกหินมีสายยาวเหยียดวางแอบไว้ข้างทางเดินเลื้อยหายเข้าไปในโพรงถ้ำอันมีดวงไฟส่องทางติดไว้เป็นระยะ มันจะต้องเป็นสวิตช์ระเบิดวางไว้สำหรับระเบิดถ้ำเมื่อวาระสุดท้ายมาถึงพวกมันเตรียมการที่จะหนีออกมานอกถ้ำทั้งสามทางเมื่อถอยออกมาถึงที่นี่ก็จะระเบิดถ้ำเสียปิดทางภายในไม่ให้ติดตามออกมาได้หรือมิฉะนั้นก็เป็นการระเบิดเพื่อทำลายชีวิตหากหลวมตัวตามมันเข้ามา เกรียงบอกเขาซึ่งก็ตรงกับการคาดคะเนของฤทธีอยู่ก่อนแล้ว ตัดสายออกเสียเขาสั่ง ทุกคนแยกย้ายกันทำงานแข่งกับเวลาสุบินและพวกอีกยี่สิบห้าคนที่ได้รับสัญญาณจากหยวนพลูกันเข้ามาถึงภายหลังจากทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ฤทธีดำเนินการตามแผนขั้นต่อไปของเขาทันที กำลังคนทั้งหมดแยกกันเข้าประจำหมู่ดังได้กำหนดไว้เป็นห้าหมู่ตามเดิมเกรียงเป็นผู้บังคับหมู่ที่หนึ่งพร้อมกับลูกหมู่อีกสี่คนเลือกชัยภูมิเหมาะที่สุดตอนหนึ่งวางรังบราวนิ่งและชิงกันลงมีรัศมีอันแม่นยำและฉกรรจ์สามารถควบคุมไปยังปากทางออกทั้งสามทาง หมู่ของลิ้มจะเข้าทางปากถ้ำตำแหน่ง A หมู่ของบุญยังเข้าทางตำแหน่ง C ส่วนหมู่ของทองชิดอันมีกำลังเพิ่มขึ้นอีกสองเป็นเก้าคนนั้นจะเข้าทางตำแหน่ง B หรือปากทางกองรักษาการที่ยึดได้ซึ่งเป็นทางเข้าสะดวกที่สุดเพราะมีดวงไฟติดส่องทางไว้เป็นระยะแต่ก็เสี่ยงที่สุดด้วยเนื่องจากเป็นทางเดินเข้าออกสายสำคัญของพวกจลาจล ทีนี้ก็ถึงคราวของหมู่แปดคนของเขาซึ่งจะแยกไปทางหน้าผาฤทธีสั่งให้ปลดเครื่องหลังและสัมภาระอันยังไม่จำเป็นจะต้องใช้ออกหมดเพื่อสะดวกแคล่วคล่องในการปีนป่าย ภายหลังจากตรวจดูหมู่อื่นๆที่จะประสานงานกับเขาทั้งสี่หมู่เป็นที่พอใจแล้วจอมสลัดก็สั่งพละแยก เต็กกับจันนำไปเบื้องหน้า จะใช้ไฟสองทางก็แต่เมื่อจำเป็นจริงๆเท่านั้นส่วนมากคลำไปในที่มืดสลัวอาศัยความเคยชินจัดเจนของจันเป็นเครื่องนำทาง อากาศปลอดโปร่งแจ่มใสดาวระยับไปหมดทั้งแผ่นฟ้าทางเดินไม่ถึงกับรกชัฏนักเพราะเรียบขึ้นไปตามสันไหล่เขาอันโล่งเตียนชันขึ้นไปเป็นลำดับ แสงดาวพอจะอำนวยให้สายตาที่คุ้นอยู่กับความมืดแล้วมองเห็นทางเดินได้รางๆในระยะใกล้ๆ หนทางนั้นแคบชิดกับส่วนอันลาดชันลงไปถึงแม้จะไม่ใช่เหวแต่ถ้าพลาดหล่นลงไปก็หมายถึงอวสานซึ่งรออยู่เบื้องล่างลิบๆการเดินใช้เรียงสองฤทธีเดินคู่กับสุบินโดยกันสอสอหนุ่มไว้ด้านในตัวเขาเองเดินอยู่ด้านนอกถัดไปก็เป็นทวนพนักงานวิทยุซึ่งเดินเรียงเดี่ยวเหลงกับซัมทรีอีกคู่หนึ่งส่วนบุญรั้งท้ายเคี้ยวใบกระท่อมหยับๆไม่หยุดปาก ทางเริ่มจะสูงชันและเดินลำบากขึ้นทุกขณะบางเวลาต้องใช้มือและเท้าทั้งสี่ข้างปีนป่ายช่องแคบๆขึ้นไปอย่างระมัดระวังและต้องคอยให้การช่วยเหลือกันอยู่ตลอดเวลาแม้อากาศจะเย็นเยือกแต่ทุกคนก็ชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อ พอปีนชะง่อนหินใหญ่ที่งอกออกมาจากลูกเขาได้ครบหมดทุกคนหน้าผาตำแหน่งที่หมายโอก็ตระหง่านเงื้อมอยู่เบื้องหน้าชนิดที่แหงนคอตั้ง ขณะนั้นเป็นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทั้งหมดขึ้นมายืนอยู่บนชะง่อนหินก้อนนั้นซึ่งชิดกับส่วนล่างของหน้าผาพอดีต่างทรุดกายลงนั่งพักเปิดน้ำจากกระติกขึ้นดื่มส่วนเต็กกับจันตรงเข้าไปสำรวจหน้าผาเพื่อหาทางทำบันไดทอยขึ้นไป ฤทธีให้พวกอื่นๆรวมทั้งสุบินนั่งพักเหนื่อยอยู่ก่อนตัวเขาเองเข้าไปสมทบกับผู้นำทางทั้งสองเพื่อสำรวจทาง เพียงครู่เดียวจันก็พบตำแหน่งเหมาะสำหรับการตอกทอย ตรงนี้แหละครับผมจะตอกทอยล่วงหน้าขึ้นไปก่อนพวกท่านค่อยตามขึ้นไปเมื่อผมถึงข้างบนแล้ว ฤทธีใช้ไฟฉายส่องตามรอยร้าวระขึ้นไปจนกระทั่งถึงบริเวณส่วนบนสุดแล้วดับไฟลงโดยเร็วเมื่อลำแสงไฟฉายจะทำมุม เก้าสิบ องศากับพื้นป้องกันไม่ให้ฝ่ายที่อยู่ข้างบนสังเกตเห็นผิดปกติ เขาเริ่มหนักใจอีกครั้งสูงชันตระหง่านเงื้อมของผาหินที่เผชิญเป็นกำแพงขวางหน้าอยู่เป็นความเสี่ยงของทุกชีวิตที่จะปีนป่ายขึ้นไปชนิดที่มองเห็นชัดถ้าทอยลูกหนึ่งลูกไรของนายจันเกิดทรยศขึ้นนอกจากความตายอันน่าสยองแล้วแผนการทุกสิ่งก็ย่อมพลอยชะงักงันไปสิ้น ก่อนที่เขาจะให้คำตอบเช่นไรกับจันกัมปนาทสะเทือนเลื่อนลั่นราวกับฟ้าคำรามก็สะท้อนกึกก้องมาทุกคนที่กำลังนั่งพักเหนื่อยอยู่พรวดขึ้นยืนพร้อมกันนั่นคือเสียงระเบิดของกระสุนปืนครก ครั้นแล้วก็ระงมเสียงแซ่ติดตามมาด้วยเสียงปืนขนาดต่างๆเอ็ดอึงจำแนกไม่ถูกว่าชนิดใดบ้างดังมาจากด้านตะวันออกเฉียงเหนือของภูเขา เสียงจากแนวรบในขณะสงครามเช่นไรเสียงที่ได้ยินอยู่ในขณะนี้ก็เช่นนั้น กำลังของฝ่ายขบฏอันรายล้อมอยู่บริเวณตีนเขาข้างขาวด้านหน้าได้ปะทะกับกองพันผสมของฝ่ายปราบปรามรัฐบาลแล้วเพียงแต่ได้ยินเสียงปืนและกัมปนาทของระเบิดก็คาดได้ถูกว่าการรบอยู่ในขั้นดุเดือดจะกาดจะกันเพียงใดท่ามกลางความเงียบสงัดของราตรีเสียงคำรามของปืนกลหนักเบาดังระรัวอยู่ไม่ขาดระยะสลับกับเสียงลูกปืนขนาดต่างๆสับสนเคล้าคละกันไปหมด ดูนั่นสุบินร้องก้องเขย่าแขนเขาแล้วชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้าแผ่นฟ้าซึ่งแต่แรกมองดูราวกับผืนกำมะหยี่ดำใหญ่บัดนี้ปรากฏลำแสงมหึมาทาบติดกับผนังเมฆขาวมองไม่ผิดอะไรกับจอภาพยนตร์ที่กำลังฉายคทายอดจันทร์และอักขระสรรเสริญคุณพระอัลเลาะห์เจ้าผุดเด่นชัดสามารถมองเห็นได้ถนัดภายในอาณาบริเวณกว้างขวางไม่ว่าจะอยู่ในทิศใดของลูกเขาใหญ่ สัญญาณตะลุยเลือดจากอิหมัมดาอุสได้อุบัติขึ้นแล้วตามแผนกำหนดนัด ความยับยั้งชั่งใจและความลังเลทั้งหมดของฤทธีนฤบาลก็ได้มาถึงที่สิ้นสุดลงณบัดนั้น ตกลงจันทำบันไดทอยขึ้นเดี๋ยวนี้อย่าลืมเอาเชือกล่วงหน้าขึ้นไปด้วย เหลงกับเต็กทำหน้าที่ฉายไฟส่องทางให้แก่มัคคุเทศก์ชาวป่าผู้ซึ่งเริ่มดำเนินการสร้างบันไดทอยขึ้นณบัดนั้นทุกคนเงียบกริบจ้องจับดูอาการของบุรุษนักเดินดงเป็นสายตาเดียวจันกอบลูกทอยขึ้นไว้ในกำมือทั้งสองจบขึ้นเหนือศีรษะสวดอะไรพึมพำอยู่อึดใจใหญ่แล้วตอกทอยเป็นลำดับขึ้นไปทีละลูกด้วยกิริยาอาการอันสงบเยือกเย็นและมั่นคงสูงขึ้นไปทุกขณะแสงไฟที่ส่องนำทางจากเบื้องล่างก็กราดตามให้ความสะดวกขึ้นไปด้วย เวลาที่กระดิกผ่านไปทุกๆนาทีช่างนานแสนนานเหมือนถูกกดจมอยู่ในนรกจากความรู้สึกของทุกคน ฤทธียืนแหงนมองด้วยประสาทที่เขม็งเกลียวเครียดหายใจไม่ทั่วท้องร้อนรุมกระวนกระวายเหลือที่จะกล่าวนึกภาวนาให้แก่ความปลอดภัยของจันและเร่งเวลาให้นักตอกทอยขึ้นไปถึงจุดหมายโดยเร็วที่สุด ทีละก้าวทีละย่างร่างของจันไต่คืบไปอย่างแช่มช้า มัจจุราชเท่านั้นที่จะบอกได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าชายผู้นั้นพลาดแม้เพียงเส้นผมเดียว เวลาจะผ่านไปสักเท่าใดไม่มีใครบอกถูกแต่ทุกคนเบื้องล่างมองเห็นจันลับหายไปจากสายตาที่เฝ้าจับมองและอีกเพียงอึดใจเดียวก็มีลำแสงพวยพุ่งสาดจ้าจากหน้าผาเบื้องบนกราดตอบลงมาแสดงว่าจันได้ขึ้นไปถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วโดยสวัสดิภาพ ต่อจากนั้นเชือกมะนิลาอันเหนียวแน่นก็ค่อยๆหย่อนปลายต่ำลงมาความวิตกกังวลหนักอกหนักใจของจอมสลัดลดลงเหลือครึ่งเดียวเขาควบคุมการลำเลียงขึ้นโดยส่งบุญเป็นคนที่สองไต่บันไดทอยขึ้นไปเดี่ยวๆเฝ้าจับมองสังเกตดูเพื่อความแน่ใจอีกคำรบหนึ่งพอมองเห็นว่าบุญสามารถไต่ขึ้นไปถึงจุดหมายได้โดยเรียบร้อยเช่นเดียวกับจันก็ให้ทยอยตามกันขึ้นทั้งหมู่โดยมีเหลงนำหน้าขึ้นไปก่อนซัมทรีทวนและเต็กตามลำดับคงเหลือเพียงเขากับสุบินเป็นสองคนสุดท้าย ขณะนี้แสงไฟช่วยส่องทางหลายดวงกราดลงมาจากพวกที่ขึ้นไปอยู่ข้างบนเรียบร้อยแล้ว สุบินมีท่าจะอวดดีขึ้นมาอีกเมื่อฤทธีใช้เชือกมัดโยงเอวเขาเพื่อความปลอดภัย คุณเคยเป็นทหารมาแล้วควรจะรู้ดีว่าการขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาในขณะทำการรบหมายถึงอะไรพวกเราทุกคนกำลังอยู่ในเส้นตายผมไม่มีเวลาที่จะพูดอะไรกับคุณในมากไปกว่านี้ ฤทธีพูดเฉียบขาดเสียงของเขาเกือบเป็นตวาดสุบินเงียบกริบยอมจำนนโดยสงบ ส่งสัญญาณเตือนเต็กกับจันให้ทราบว่าทำการผูกมัดเอวสุบินเรียบร้อยแล้วแล้วก็สั่งให้สอสอหนุ่มพยุงตัวตามบันไดทอยขึ้นไปก่อนเขาเองไต่ตามขึ้นไปเป็นคนปิดหลังสุดท้ายควบคุมดูแลสุบินอย่างใกล้ชิดโดยทิ้งระยะห่างจากกันเพียงหนึ่งช่วงของลูกทอย ในที่สุดทั้งเขาและสุบินก็ขึ้นมาถึงบริเวณที่หมายได้โดยปลอดภัยแม้จะมีสายเชือกผูกเอวเตรียมคอยให้ความช่วยเหลือหากเกิดพลาดพลั้งขึ้นสสหนุ่มก็พิสูจน์ชัดให้ทุกคนเห็นว่าเขามีความสามารถเช่นเดียวกับขบวนจู่โจมทุกคนโดยการไต่ทอยขึ้นมาได้อย่างอิสระไม่ได้พลั้งพลาดเลย ก็คงจะต้องรอติดตามบทที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด อวสานทูตนรก เป็นบทต่อไป ขอขอบพระคุณท่านผู้ประพันธ์ พนมเทียนไว้ณที่นี้อีกครั้ง และสำหรับท่านผู้ติดตามก็ขอให้โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ